สวัสดีตอนเช้า day one <laughs> เสียงแม่ลูกเพิ่งตื่นจริงๆนะคะ สวัสดีตอนเช้า day one จ้า คลิป vlog นี้จะพามาดู vlog สามวันนะคะวันนัตตี้ทำอะไรบ้างใน สาม วันนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยชงอาหารมาให้หนูเลนะคะ ก็จะมาป้อนอาหารหนูเลก่อนเลย ไหนลูกฮัลโหล อ่ะหมุนหมุนอ่ะฮัทเก่งมากอ่ะหมุนหมุนฮัลโหล จริงๆเนี่ยนกตัวไม่ต้องป้อนแล้วนะคะ แต่ว่าคือเลมอนไม่ยอมกินอาหารนะ ป้อนเขาแค่ช่วงตอนเช้านะคะ แล้วก็จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ เก่งลูก ก็จะเป็นแบบนี้ทุกเช้านะคะ ตื่นมาก็จะต้องป้อน ขอกินอาหารเช้าก่อนที่จะไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ ก็กินเป็น Diamond Grains นะคะกับนมง่ายๆทุกเช้าเพราะว่าไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่ ช้อนแบบใหญ่ <laughs> อยู่ในห้องน้ำนะคะ ขออาบน้ำล้างหน้าให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยแต่งตัวไปทำธุระนะคะนัตตี้ใช้เจลล้างหน้าตัวนี้นะทุกคน จะบอกว่ามันดีมาก มันเป็นเจลล้างหน้าที่มหัศจรรย์มาก คือทำให้สิวของเราอะที่มันอุดตันอยู่อะมันหลุดออกไปแค่ใช้เล็บสะกิดอะ คือหลุดออกไปเลย Purely Acne Cleanser ค่ะ ทำหน้าให้เปียกก่อนนะคะ แล้วนัตตี้จะบีบมานะคะ ประมาณเท่าเหรียญสิบนะ ตัวเนื้อเจลของเขาอ่ะจะเป็นเจลแบบเด้งดึงเด้งดึงหน่อยนะคะทุกคน นวดนวดวนๆให้ทั่วผิวหน้านะคะ คือเนื้อแบบดีมาก กลิ่นคืออ่อนมากนะคะ เหมาะสำหรับคนที่แบบผิวแพ้ง่ายแล้วก็ผิวที่เป็นสิวอยู่บ่อยๆด้วยนะคะ ซึ่งตัวเพียวลี่ตัวนี้นะคะ จะเป็นเจลล้างหน้าที่ช่วยเรื่องของสิวนะคะ ช่วยคุมมันได้ด้วย คุมมันป้องกันสิวเห่อนะคะ แล้วก็ทำให้หัวสิวอ่ะที่มันฝังอยู่อ่ะ มันหลุดออกมาเลยอ่ะ คือแบบมันเลือดตรงเนี้ยการที่เราแบบนวดเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ จะทำให้ตัวยานี้ออกฤทธิ์กับผิวหน้าของเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะนวดเป็นวนๆแบบนี้นะคะ ระยะเวลาประมาณหนึ่งนาทีเท่านั้น แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ ซึ่งตัวนี้เขามีสารที่ช่วยรักษาสิวนั่นก็คือ salicylic acid นะคะ แล้วก็ acne buster นะคะ ที่จะทำให้หัวสิวของเราเนี่ยมันแห้ง พอมันแห้งแล้วมันก็หลุดง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เราไม่ต้องไปกดให้หน้าแดงเลย หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ผิวหน้าของเราก็จะแบบว่ารู้สึกสะอาดแบบนี้นะคะ คนผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะ เขาไม่มีสารที่เป็นพวกสบู่ เอส แอล เอส นะคะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม สีแล้วก็แอลกอฮอล์เลยนะ คือแบบอ่อนโยนมาก แล้วก็ตัวนี้นะคะที่ใช้แล้วไม่แห้งตึงนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของวิตามิน บี ห้า นะคะ แล้วก็สามารถที่จะช่วยลดแบบรอยสิวดำๆของเราให้จางลงได้ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของ Dragon Blood Extract นะคะ และใครที่รักษาสิวอยู่ใช้ยาทาสิวเนี่ย ก็สามารถใช้ตัวนี้ร่วมได้นะคะ โดยไม่เป็นการแบบรบกวนหรือว่าไม่ไปทำให้ผิวของเราระคายเคืองด้วยนะจ๊ะเลิศทาครีมแต่งหน้าก่อนออกจากบ้านนะจ๊ะทุกคน ก็หลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ช่วงนี้มันใกล้จะเป็นช่วงประจำเดือนก็จะมีสิวขึ้น จะมีสิวขึ้นตรงนี้นะคะทุกคน พอดีเลยเฮ้ยเราได้ทดสอบกันนะคะว่าสิวมันแบบมันจะยุบจริงหรือเปล่าอ่ะ แล้วมันเป็นสิวเจ็บๆอ่ะ คือมันเป็นสิวอักเสบ สิวอักเสบก็คือต้องรอนางแบบสุกนางเป็นหนอง เออ แล้วให้นางแบบแตกระเบิดตุ้มขึ้นมา นัตตี้จะพยายามไม่ไปยุ่งกับเขา มันอักเสบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะทิ้งรอยดำแน่นอน แต่เราจะใช้วิธีการแต้มสิวเอา โอเคปะ แล้วก็จะมีแบบสิวอุดตันที่มันขึ้นแบบตามคอ เดี๋ยวเราจะมารอดูกัน สามวันเนี่ย มันจะหายจริงหรือเปล่า เดี๋ยวตี้ใช้เจลแต้มสิวด้วยนะคะ โทนเนอร์คิวนะคะ แล้วก็ใช้คู่กับสำลีเช็ดให้ทั่วผิวหน้านะคะ เลมอนจะอยู่อย่างเงี้ยทุกวันเหรอคะ จะกวนตลอด แต่ว่าถ้าเผื่อว่า ถ้าเผื่อว่านัตตี้แบบพูดไปด้วยอะค่ะ คือเหมือนเขาชอบฟังเสียงนัตตี้พูดนะ เขาก็จะเป็นหัวหัวจะงึกๆแบบเนี้ย คือเหมือนฟังเราพูดตลอดเลยนะคะ แต่ถ้านัตตี้ไม่พูดนะ ถ้านัตตี้แบบอยู่คนเดียวนัตตี้ก็ไม่ได้พูดไง แบบแต่งหน้าแต่งตัวอะไรเงี้ย นางก็จะขึ้นหัวปีนกัดนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะ แต่พอเวลาเราพูดเขาก็จะนิ่ง แล้วเขาก็จะฟังนะ หลังจากลงโทนเนอร์เสร็จแล้วนะคะ ในช่วงเวลาตอนเช้าในช่วงนี้นัตตี้ก็จะลงสกินแคร์แค่หนึ่งตัวก็พอนะคะ ก็จะลงเป็นตัวนี้ใช้ตัวนี้อยู่นะคะ เป็นแฟมสเตย์ เขาจะเป็นแบบเจลๆนะคะ ก็ทาให้ทั่วผิวหน้านะคะ แต้มสิวนัตตี้ก็ใช้เป็นตัวนี้จ้า เชนเชน Purely Rapid All Acne Clear Gel นะคะ เป็นตัวเดียวกัน เป็นแบรนด์เดียวกันกับที่นัตตี้ใช้เจลล้างหน้าตัวเมื่อกี้เลยนะ มองผิวเผินมันก็จะเป็นแบบแดงๆอยู่ แต่ว่าพอเราทำปากเนี่ย เนี่ย มันจะนูนๆออกมาเลย เราก็จะไม่ไปบีบเขา แล้วก็จะใช้ตัวเจลแต้มสิวตัวนี้แต้มไปนะคะ ตัวนี้คือแต้มได้ทุกสิวเลยนะทุกคน สิวอุดตัน สิวอักเสบ สิวอะไรต่างๆ แต้มไปเลย มันจะเป็นเนื้อเจลๆแบบนี้นะคะ อันนี้ที่แต้มเยอะไป แต่ว่าไม่ระคายเคืองนะคะ เราก็จะแต้มๆบริเวณหัวสิวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสิวตรงนี้นี่เห็นปะ ตรงนี้นะ แต่รอดูนะคะว่าหัวสิวมันจะหลุดหรือเปล่า พยายามไม่ไปกดมันอะเออ มันถึงจะไม่เป็นรอยนะคะ ปกติแล้วตี้จะเป็นคนที่กดสิวตลอดแบบสัปดาห์ละครั้ง หรือสองสัปดาห์ครั้งเลยแล้วหน้าก็จะแบบไม่เคยไม่แดงไม่เคยมีไม่เคยแบบไม่มีจุดแดงอะ ตี้เปลี่ยนใหม่ละตี้ไม่กดมันอะ เป็นนวัตกรรมแอคนาไซลิกซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของแบรนด์ที่จบได้ทั้งกระบวนการสิวนะคะ เจลแต้มสิวเพียวรี่ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าใช้แล้วสิวยุบจริง พวกสิวที่เป็นสิวแบบหัวดื้อสิวที่ขึ้นซ้ำขึ้นซากนะคะ เขาจะจัดการให้ไม่ขึ้นซ้ำอีกจ้ะทาได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนเลยนะคะ ตอนเช้านัตตี้ก็จะทาบางๆก็พอนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยแต่งหน้าต่อ ให้ตัวยาเขามันซึมซาบ ให้ตัวยาเขามันทำงานได้แบบเต็มที่แล้วเดี๋ยวเราค่อยแต่งหน้า ทิ้งไว้สักพักนะคะ เจลแต้มสิวเนี่ยคือแห้งแล้วเรียบร้อย แล้วก็ทาครีมกันแดดต่อได้เลยนะคะ ช่วงนี้ตี้ใช้กันแดดของอเนซ่านะ ทุกวันนี้นะคะนัตตี้แต่งหน้าไม่ใช้รองพื้นเลย แทบจะไม่ใช้เลยนะคะ ใช้แต่คอนซีลเลอร์บ้างแบบปกปิดใต้ตา หรือว่าปกปิดเฉพาะจุดด่างดำต่างๆแค่นั้นนะคะ แล้วก็ลงแป้งเลย เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อน เดี๋ยวกลับมานะคะ ร้อนสุดๆเลยก่อนออกจากบ้าน โอ้โห ไอร้อน ไอแดด ก็เดี๋ยวเราต้องไปซื้อของเข้าร้านก่อนนะคะ อะไรหมดบ้าง ผงโกโก้ แก้วกาแฟทิชชู่ โอเค ถึงร้านแล้วนะคะ แล้วดูของที่ฉันจะต้องถือไปข้างหลังอีกเป็นกระบุงสองใบข้างหน้าอีกของเยอะทุกวัน ขนงานมาทำด้วยแล้วก็มาเฝ้าร้านด้วย ไปจ้า ตอนนี้คือหิวข้าวมากแล้ว กะว่าอยากจะกินต้มปลาผักขะแยงนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปลงเพจร้านอาหารด้วย เราจะกินต้มปลาผักขะแยง อ้วนครับ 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 หมาประจำร้านเห็นไหม เอา เห็นไหมหมาประจำร้านน่ะ หอมมาก หอมผักขะแยงมาก เป็นหม้อไฟนะ อันนี้ก็ตี้ก็จะจัดแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กินจ้ะ มาถ่ายรูป หม้อนี้นี่คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุ้มมาก ข้าวเช้าของนัตตี้นะคะ บ่ายสามโมงครึ่ง เพอแป๊บเดียวนะ ก็ฟ้ามืดแล้วนะคะ ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วลูกค้ากำลังเริ่มเข้าร้านแล้วนะคะ บรรยากาศกำลังแบบเย็นเลยต่างกันกับตอนกลางวันที่ร้อนขนาด ตอนนี้หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ลูกค้าเต็มร้านเลย หนูกำลังแบบ วุ่นวายมากตอนนี้
นี่คือข้าวพิเศษมาก
ซึม โอ้โห เดวันนะคะ ยาวนานมากเลย ตอนนี้ห้าทุ่มครึ่ง เพิ่งจะได้กลับบ้านนะคะ ก็เพิ่งขับรถถึงบ้าน ง่วงมากเลย เต็มที่ทั้งวันสำหรับวันนี้ กว่าจะได้นอน ก็ต้องเช็ดเครื่องสำอางออกให้หมด อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการล้างหน้าทำความสะอาดค่ะ ใช้ตัวนี้เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ Purely Clear All Acne Cleanser ค่ะ เหมือนเดิมเหมือนตอนที่ใช้ตอนเช้าเลยนะคะ ขนาดเท่าเหรียญสิบนะคะ แล้วก็นวดเป็นวงกลมให้ทั่วผิวหน้า วนๆตรงนั้นเลย นัตตี้ชอบขึ้นตรงเนี้ย เออ ตอนแนวกราม ก่อนนอนนะคะ แต้มสิวอีกจ้า จัดการให้มันหมดหมดไป แต่ว่าความเจ็บอะลดลงเยอะอยู่นะ ตอนกลางคืนนะได้จะแต้มเยอะกว่าตอนกลางวันนะคะ ว่าจะรู้สึกว่าตรงนี้ตรงนี้ด้วยนิดหนึ่ง สิวอุดตัน สิวอักเสบได้หมด เรียบร้อย Day one ผ่านไปเพียงเท่านี้ขออนุญาตนอนแล้วนะคะ เจอกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย วันนี้นะคะก็มีงานที่จะต้องทำนะคะ มีถ่ายงานแล้วก็จะมีถ่ายคลิปสั้นๆ ลงที่แฟนเพจด้วยนะคะ เป็นคลิปแต่งหน้านั่นเองนะจ๊ะ คือหลายคนชอบดูแบบแต่งหน้าแบบสั้นๆ แบบไม่ต้องพูดอะไรนะคะทำแล้วแบบว่าคนดูชอบนั่นที่ก็ดีใจนะคะ ก่อนที่จะแต่งหน้านะคะเหมือนเดิมเลย ใช้เจลแต้มสิวนะคะ Purely All Acne Clear Gel ค่ะ สิวที่แบบว่ากำลังจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย เราแต้มลงไปได้เลยนะคะ กินข้าวก่อนนะคะ วันนี้กินลาบเป็ดแล้วก็ผัดเผ็ดไข่อ่อน ที่ร้านนั่นแหละให้แม่ทำให้ ก่อนที่จะไป <laughs> ทำงาน วันนี้มีถ่ายงานด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ ดูการ์ตูนไปด้วย ชอบดูการ์ตูนมากบ้านนี้ชอบดูการ์ตูน เบื้องหลังการถ่ายคลิปสั้นนะคะ ก็จะใช้เป็นกล้องตัวใหญ่นะคะ Canon แปดสิบ ดี แล้วก็ทำเป็นแนวตั้ง มันจะมีอุปสรรคก็คือมันจะมีนกตัวหนึ่งที่มาแบบมาบังกล้องแล้วก็มากัดอุปกรณ์กล้องนี่ ถ่ายงานเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เลยมาแบบว่าชมพูชมพูหน่อยนะคะ ก็ถ่ายงานจัดไฟถ่ายงาน background ตรงนี้นะคะ เลมอนก็แก๊ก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 อยู่บนไฟอยู่อืมตลอดเลยนะลูกนะ เดี๋ยวไปทำงานต่อนะคะ วันนี้จะมีตกแต่งที่ร้านด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าจะตกแต่งร้านใส่ไฟอะไรยังไงนะจ๊ะ หนูไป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 ปล่อยวัดไปลูก ไปปล่อยวัดไปลูก ถ่ายงานเสร็จแล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปที่ร้านนะจ๊ะ วันนี้แมสสวยงามไหม แมสสวยงามมากนะคะ อันนี้คือบอกเลยว่าทาลิปกลอสแบบมันวาวแค่ไหนไม่ติดแมสแน่นอนนะคะ มี item อยู่ข้างในนะคะ คืออันนี้ <laughs> แต่จริงๆมันต้องเกี่ยวกับตัวแมสที่เป็นแมสอนามัยที่เป็นสีเขียวๆอ่ะเออมันจะมีตัวเกี่ยวนะครอบไว้อย่างเงี้ยมันจะเบาๆน้ำหนักเบาๆเป็นแบบซิลิโคนหน่อยๆลิปฉ่ำขนาดเนี้ยไม่เปื้อนแมสแน่นอน ถึงร้านแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังตกแต่งไฟด้านบน เขาเรียกว่าไฟปิงปองนะคะ สั่งซื้อนานมาก รอจน ขี้เกียจรอมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโยงนะ ข้างบนเราจะโยงเป็นแบบฟึบ ฟึบเป็นโยงเป็นเป็นเป็นแบบสี่มุมนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันแบบค่อนข้างมืดหน่อยตอนกลางคืนก็เลยจะมีแบบสีสันอะไรอย่างนี้หน่อยให้คนมองเข้ามาแล้วเอ้ยน่าเข้าก็จะได้เดินเข้ามากินข้าวนะ นี่เราไม่ต้องจ้างใครเลยนะเห็นปะแป๊วไฟดับ ไปแล้วถ้าไฟไม่มาแล้วทำยังไงวันนี้เราจะได้ขายของหรือเปล่า อาจจะต้องจุดเทียน ไฟมาแล้ว แล้วไฟข้างบนของเราสวยงาม นึกว่าไฟจะไม่มาไฟไม่มานี่ไม่ได้ขายของนะจะบอกให้สวยงาม หลบหลบ นั่งหลบลูกค้ากินขนม กินแต่ขนมอะอยู่เนี่ย อืม นะคะ อันนี้เป็นแบบเนื้อ เป็นแช เป็นเนื้อลายนะ เอาคุณยาย
ได้ทำไมล่ะ
ทำอย่างงี้ โอ้ยแบบใหญ่ แบบใหญ่ เฮ้ยทำไมวันนี้รู้สึกง่วงจังเลย ตอนนี้ห้าทุ่มตรงนะคะ เพิ่งมาถึงบ้านนะ วันนี้รู้สึกเหนื่อยจังเลย เดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็นอนละ เฮ้ย ถึงแม้ว่าเราจะแบบว่าทำงานเหนื่อยแค่ไหนนะ กลับมาแบบดึกแค่ไหน เราก็ต้องล้างทำความสะอาด เครื่องสำอางออกนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรดีแค่ไหนก็ไม่ช่วยเด้อ ให้มันสะอาดหมดจดที่สุด ล้างเครื่องสำอางเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะต่อด้วยตัวนี้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ถ้าวันไหนที่รู้สึกว่าตัวเองแต่งหน้าแบบหนักมาก นัตตี้จะใช้คู่กับเครื่องล้างหน้าไปด้วยนะคะ สะอาดหมดจด ขึ้นไปอีกนะคะ สวัสดีวันที่สามนะคะ vlog วันที่สามแล้วนะ วันนี้ก็ตื่นแล้วก็ล้างหน้าอาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คือโอ้โห วันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าตื่นมาเครียดแต่เช้าเลยคือข้อมูลโพสต์ใน Facebook หาย คือในเดือนกุมภาพันธ์ที่ที่โพสต์อะไรก็แล้วแต่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอหายสับสูญไปเลย เครียดแต่เช้าเลยจนตอนนี้เนี่ยบ่ายโมงแล้วนัตตี้ยังไม่ได้แต่งตัวเลยอะถือว่ามาเตือนทุกคนด้วยแล้วกันนะคะ ถ้าเพจ Facebook บอกว่าให้ไปกดใช้ Facebook เวอร์ชันเดิมอะเวอร์ชันคลาสสิกอะอย่าไปกดนะคะ พอกดปุ๊บแล้วข้อมูลหายทันทีเลย อย่ากดเด็ดขาดอันนี้มาเตือนภัยเลยนะคะทุกคน อะไรที่มันหายไปแล้วก็ช่างมัน <laughs> โพสต์ใหม่ก็ได้ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าสดนะคะ เมื่อกี้นี้เนี่ยนัตตี้ล้างหน้าแล้วตี้สัมผัสได้ถึงหัวสิวอะมันชนมือ คือถ้าใครที่เป็นสิวอุดตันแล้วแบบว่าสิวมันจะหลุดออกอะสิวมันแห้งมันจะหลุดออกอะเวลาที่เราล้างหน้าน่ะ มันจะชนมือเราเราจะสังเกตได้เลยนะคะทุกคน ตรงนี้ค่ะทุกคนเห็นหัวสิวขาวๆนี่ไหมเดี๋ยวตี้จะลองสะกิดดูนะ เห็นไหมน่ะนี่นี่นี่ทุกคน มันชัดเจนมากเลย อันนี้คือนัตตี้ไม่ได้กดนะ แล้วตุ่มนี้นะคะ ตุ่มนี้นัตตี้คิดว่าพรุ่งนี้อ่ะน่าจะสะกิดออกได้ ตอนนี้กำลังเริ่มแห้งกำลังแบบชนมือแบบอื้อหือมากเลย แต่เราจะไม่กดมัน กินข้าวเช้าตอนห้าโมงครึ่ง <laughs> ยุ่งกับแบบการจัดการ Facebook แบบทั้งวันเลย เวรกรรมมากเลยนัตตี้ต้อง ย้อนกลับไปโพสต์ เก่าๆที่หายไปทั้งหมด โอเคค่ะ <laughs> ถึงเวลาที่ต้องปิดคลิปแล้วนะคะ วันนี้มีเครื่องหัว วันนี้เพิ่งสระผมมา เมื่อวานจริงๆตั้งใจจะปิดคลิปตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนกลับมาดึกมากก็แบบกว่าจะได้นอนเหนื่อยมากก็เลยขอนอนเลยดีกว่านะคะ ก็เลยเลื่อนมาปิดคลิปในวันรุ่งขึ้นวันนี้นะคะ ก็นี่ก็เป็น vlog สามวันของนัตตี้นะคะ ก็ชีวิตประจำวันแล้วก็การใช้ชีวิตนะคะ เดี๋ยวนี้มันก็มีความเปลี่ยนแปลงไปจากแต่ก่อนนะคะ เพราะว่าเรามีภาระหน้าที่ที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ มันก็เลย นะต้อง ทำหน้าที่ใหม่กันต่อไปนะคะ ส่วนเรื่องของสิวนะคะทุกคนค่ะก็สิวเนี่ยที่นัตตี้ได้ลองใช้ในคลิปนี้ควบคู่กันไปนะคะ จะบอกว่าคู่นี้คือเลิศมากนะ ช่วงนี้ยิ่งเราต้องแบบว่าเราต้องใส่แมสอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้คนที่เป็นสิวอยู่แล้วเนี่ยเป็นสิวเพิ่มมากขึ้น หรือว่าคนที่ไม่เป็นสิวเนี่ยจะเป็นสิว เพราะฉะนั้นถ้าเรามี item เด็ดๆติดไว้ที่บ้านจะเป็นอะไรที่อุ่นใจแล้วก็สบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ คู่นี้คือเลิศมากนะที่ลองให้ดูในคลิปนี้แค่สามวันเท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหัวสิวมันจะหลุดได้มันก็แล้วแต่หัวสิวของแต่ละชนิดนะคะ บางสิวก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ถ้ามันถ้าบางสิวที่มันหัวเล็กๆหน่อยเนี่ยมันก็อาจจะหลุดเร็วหน่อย ถ้ามันหัวใหญ่ขึ้นอักเสบมากขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลาในการรักษากันต่อไป ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของสิวนั่นเองนะคะสำหรับสิวนัตตี้นะที่นัตตี้ให้ดูตอนแรกๆนะคะ ตอนแรกที่มันรู้สึกเจ็บๆตรงนี้ก็คือหายแล้วแล้วก็หัวสิวหลุดไปแล้วเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยต้องใช้เวลาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็หลุดไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็หลุดไปแล้วเหมือนกันเมื่อคืนนี้นะคะ คือหลุดไปเลยอะสะกิดแล้วก็หลุดไปเลย และเมื่อเช้านี้ที่ล้างหน้านะคะ มันมีจุดหนึ่งที่มันชนมือนะตี้คือตรงนี้นะคะทุกคน เล็บสะกิดนิดนึงก็น่าจะหลุดออกมาแล้วล่ะ คือนัตตี้อยากเห็นตรงนี้ให้มันชัดๆอะอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงจะขอใช้เครื่องนี้ส่องดูแป๊บหนึ่งนะคะ ขอใช้เครื่องนี้ส่องดูเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะ <laughs> ว่า มันเป็นยังไง ตรง ตรงแถวๆไหนล่ะ แป๊บนึง นี่ไง เนี่ยมันมันออกมันจะออกมาเต็มที่แล้วทุกคน เนี่ยนัตตี้ใช้เล็บสะกิดแล้วก็หลุดออกมาแล้ว ตรงเนี้ย เห็นไหม ตามนั้นนะคะ พิสูจน์ให้เห็นแล้วจริงๆว่าหัวสิวคือหลุดได้จริงๆ แห้งแล้วคือหลุดไปเลย เป็นอะไรที่ happy มาก สองตัวนี้คู่กันเลยนะคะ Purely Clear All Acne Cleanser นะคะ ตัวนี้เป็นล้างหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเจลแต้มสิวนะคะ Purely Rapid All Acne Clear Gel นั่นเองนะจ๊ะ นัตตี้ขอตัวแต่งหน้าก่อน <laughs> จะได้ปิดคลิปกันสวยๆดีปะแต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สวยงามแล้วก็ขออนุญาตปิดคลิปเลยละกันนะคะ ก็นี่เป็น vlog สามวันนะคะ ให้ดู ชีวิตประจำวันของนัตตี้นะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยแต่งหน้าแต่งตัวทุกอย่างเสร็จแล้วก็ต้องออกไปซื้อของแล้วก็เข้าร้าน ช่วงนี้ก็จะอยู่ที่บ้านหลังนี้เป็นส่วนมากนะคะ ก็วันไหนที่มีถ่ายงานถ่ายทำคลิปอะไรเงี้ยก็จะไปที่บ้านอีกหลังหนึ่งบ้างนะคะ ก็สลับสลับกันไปแบบนี้แหละนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชมคลิปนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เป็นสิวด้วยละกันนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ